ค่ะ เจอดงเห็ดแตรดำอีกแล้วค่ะ ดงนี่ดำมืดเลยพี่น้องมึงแน่นั่นกำลังพอดีงามจ้า เบิ่งเอาโลดพี่น้องตาอ่อนซ่อนคักนะคะนี่ ปาดพี่น้องจ้า งามขนาดจ้างามขนาด ดงเห็ดแตรดำค่ะทุกคน เก็บค่ะเก็บเก็บค่ะเก็บ เก็บพี่น้องเก็บ เก็บเก็บค่ะ ยา ปาดพี่น้องอ่อนซ่อนน้ำโดดบ่ ปาดปาดบ่คิดว่าสิมาเจอนะคะพี่น้อง บ่คิดว่าสิเจอหลายปานนี้ดอกน้อยๆก็มีจ้ะ ดอกน้อยๆก็มีจ้ะ ในที่สุดก็เจอเห็ดแตรดำค่ะทุกคน เราจะเอาแต่ดอกใหญ่ๆไปก่อนเด้อจ้ะ ดอกน้อยๆมื้อหน้าจังสิมาเอา เต็มเลยพี่น้อง นี่ รถจะไปตัดขาอยู่บ้านเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า มื้อนี้รถเขาป่าค่ำนะคะ รถแล้วลูกค้าค่ำ รถต้องรออันพ่อใหญ่เพิ่นแล้วงานนำนะจ๊ะ พี่น้องคะ อดซ่อนน้ำรถบ่นี่ โอ้ยรถอยากห้องดังๆเลยจ้ะ ปลาแตกปลาตื่นค่ะพี่น้อง ดอกหน่อยก็หลายนะคะ ก็สิเอาแต่ดอกใหญ่ก่อนดอกหน่อยเก็บไว้ก่อนจ้ะ โอ้ยงามคักพี่น้อง ดำปึดเลยจ้ะ กะสมชื่อว่าเห็ดดำค่ะ เห็ดดำเห็ดแตรดำนะคะ เพิ่นก็คือ กล้วยแต่อีหลีจ้ะพี่น้อง สีดำเมี่ยมนะคะ แต่ยังอร่อยเลยค่ะทุกคนเห็ดนี้นะคะ พี่น้องจ้า คลิปนี้เราสิพามาเก็บ เห็ดแตรดำต่อจ้า เห็ดแตรดำ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะพี่น้อง ยังหลายอยู่นะคะ เห็ดแตรดำค่ะ โอ้พี่น้องนี่ยังน้อยๆอยู่นะคะเที่ยวหน้าต้องมาเอาอีกค่ะ มีให้เก็บอีกค่ะ แตรดำแตรดำค่ะพี่น้อง นี่ยังน้อยๆก็ยังหลายจ้ะนี่ ไปต่อค่ะ แตรดำแตรดำ น้อง นี่นะคะม่วนนี่รถสิบ่ทันเอาไปนะคะมื้อหน้ารถสิพาพี่น้องมาเก็บอีกจ้านี่ ยังน้อยๆอยู่นะคะรถสิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆนี่เนาะ เห็ดแตรดำค่ะทุกคน กรีดอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้า ได้กินซุปเห็ดแตรดำอีกแล้วจ้า พุ่นนะคะพี่น้องยุ่มพุ่นน้องนี่เอาไว้สักก่อนนะคะเที่ยวหน้าจังมาเอานี่เต็มเลยจ้านี่ดอกน้อยๆน้อยๆนี่ค่ะ วันนี้ยังน้อยๆนี่เที่ยวหน้าจังมาเอานะคะนี่ เที่ยวหน้าเราสิพาพี่น้องมาเก็บอีกเด้อจ้านี่ หลายเลยค่ะพี่น้อง ดึงเอาออกใหญ่ก่อนนะคะ แตรดำ เห็ดแตรดำสวยๆพี่น้องคะพุ่นน่ะ ดอกน้อยๆน้อยๆนะคะโอ้ยลูกกระสีเหยียบเด้อบัดนี้ นะคะพี่น้อง เต็มเลยนะคะ เอานี่เอาไปนั่น พี่น้องวิ่งน้ำรถในเด้อจ้ะ วิ่งน้ำรถวิ่งน้ำรถ นี่จ้ะ ม้วนนั้นเอาไว้สักก่อนเนาะค่ะพี่น้องโอ้ยนี่ดอกนี้เอาไปนะ พาดเห็ดแตรดำจ้ะพี่น้องงามๆนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดแตรดำเห็ดแตรดำป่าเยอรมันด้วยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สะใภ้เยอรมันนะคะพามาเก็บเห็ดแตรดำค่ะ ผุดตั้งหนาก็มีนะคะพี่น้องเต็มเลยแต่ว่าเรายังหน่อยอยู่นะคะไว้เที่ยวหนาเนาะ พี่น้องยัง ม้วนดอกใหญ่ๆไปนะคะ นี่ม้วนน้อยๆนี่เที่ยวหนาจังมาเอาค่ะ พี่น้องจ้านี่ทางนี้แห้งมีแต่ดอกน้อยๆอยู่นะคะนี่ มีดอกใหญ่อยู่แค่บ่กี่กลุ่มนะคะ เนี่ยเราจะให้เบิ่งเด้อ เนี่ยจ้ะ น้อยๆน้อยๆเต็มป่าเลยพี่น้อง ขันแล้วใหญ่นี่แล้วตรงนี้แล้วสีดำทั่วเลยนะคะ นี่เดี๋ยวมือหนาวมาเอาค่ะพี่น้อง ยา โฟซูเปอร์อุ่นข้อเมียข้อเมีย ฝรั่งหน่อยได้เฮ็ดเพิงมากค่ะพี่น้อง มื้อนี้มันพี่น้อง ปาดค่ะ เบิ่งยุ่มนี่ หมานค่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งพูดนะค่ะ มักซี่ help for me so fin please Guck mal.
Ja.
ป้า โอ้ schön schön und hier für mich guck mal da hier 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 für mich แล้ว guck hier hier da.
Ja, aber kaputt oder wie?
Nee, das ist schwarz, please ลูก Der ganzen schwarz, der นกยุง พลังหน่อยว่ามันเฒ่าบ่แม่เพิ่นว่ามันคือดำ
Heil!
อย่ามักมาทางนี้เนาะ ว้าวว้าว Da ist noch klein.
Wo?
Hier hier พี่น้องมึงแน่
Oh,
มากมา
Exi!
คุณได้ฟูดได้ฟูด Ja.
Alter! Die nicht gesehen.
Ja เนี่ยโอ้คุณมา ป้าพี่น้อง
Oh, ich aus Versehen kaputt.
Vernünftig machen.
Ja, vernünftig.
Ja. Und dann ist kann da. โอ้มักซี่อินได้ผู้เอา มักซี่ค่ะ นี่พี่น้อง นี่แล้วว่าท่านใหญ่นะคะ ยังน้อยๆอยู่จ้ะ โอ้ แม่ค่ะพี่น้อง อุนดาค่ะอุนฟ้าอุนฟ้าฟ้าฟิลาฟิลาอุนรากันเซน พี่น้องเอ้ยแม่นเบิดอรดพุ่นน่ะเป็น
Papa!
มักซี่
Hat Papa auch gefunden.
เนี่ย โอ้ น้องคะ นวกรถเสือนะมักซี่นะ พี่น้องนี่นะ
Papa, ich muss gerade hier mit Mama suchen. Alter!
โย โอ้ยแห่งเก็บแห่งมวลพี่น้องจ้า อ่อนซ่อนหลายค่ะเหลือใจหลายกรีดกรีด ดึงเอาออกง่ายก่อนนะคะ แตรดำ เห็ดแตรดำสวยๆพี่น้องคะพุ่นน่ะ ดอกน้อยๆ พี่น้องคะเรามาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ก็คือเห็ดแตรดำที่รถไปได้มาค่ะทุกคน เป็นยังไงพี่น้องม่วนบ่คะถ้ามักม่วนแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งสั่นไว้เด้อจ้า แห่งเก็บแฮมม่วนพี่น้องจ้าคลิปหน้าโลกสิพาพี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ดอีกคือเก่านะคะคลิปนี้ต้องขอโตไปซะก่อนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ